นี่ก็มาถึงช่วงวันนี้มีอะไรกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอนิเมะที่มาจากเกมที่เป็น CG ที่ว่า เมื่อก่อนเคยทำภาคหนึ่งแล้วก็เจ๊งไปนะครับ ก็คือเรื่อง Final Fantasy นั่นเอง โดยในรอบนี้นะครับจะเป็นภาค Final Fantasy ภาค 7 Advent Children นะครับที่ออกฉายในวันที่ 2005 นะครับ ในปี 2005 ในวันที่ 14 กันยายนในปี 2005 ผมไม่แน่ใจว่าช่วงนั้นเป็นออกฉายหรือว่าออกขายนะครับ กับเรื่องนี้ก็เพื่อนๆที่แบบยังไม่เคยดูภาคนี้ลองหาดูก็ได้นะครับ หรือว่าเป็น แฟนจากภาค 7 นะครับ ก็ลอง เอาภาคนี้มาดูหรือว่าคิดถึงก็ลองเอามาดูกันก็ได้นะครับ หรือว่า ใครนึกไม่ออกเรื่องราวภาคนี้เป็นยังไงเรามาลองฟังคลิปในวันนี้กันนะครับ กับวันนี้มีอะไรในเรื่องของ Final Fantasy ภาค 7 Advent Children นั่นเองนะครับผม เรามาพูดถึงเรื่องราวในภาคนี้กันนะครับผมเรื่องราวก็เริ่มต้นมาจาก